ใครบ้างที่จะเรียนคณะรัฐศาสตร์ได้ อย่างเช่นรัฐศาสตร์สายการทูต สายเกี่ยวปกครอง เป้าหมายน้องเพื่อจะเป็นอะไร เป้าหมายต้องการจะเป็นนักการเมืองหรือนักการทูต แบบนี้นี่คือว่ารัฐศาสตร์ สายปกครอง เพราะฉะนั้นใครเหมาะที่จะเป็นนักการเมืองสายปกครองผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นให้ไปค้นหาที่เว็บไซต์ Education 108 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในก่อนที่น้องจะเลือกเรียน ให้ไปค้นหาว่าน้องคือคนโมเดลอะไร นี่คือสำคัญมาก สนใจปรึกษาได้หรือไปค้นหาที่เว็บไซต์ Education 108 เป็นเว็บไซต์ปลดล็อกปัญหาการเรียนของเราได้ สวัสดีครับ
ชีวิตมันยากลำบาก เจอปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไปได้